สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล 2023 ถึง 2024 สัปดาห์ที่ 32 นะคะ วันศุกร์ที่ 3 พฤษภาคม 2567 โฮฟเฟนไฮม์เสมอกับไลซิก 1-1 วันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคม 2567 โวล์ฟบวกเอาชนะดาร์มสตัดไป 3-0 เบรเมนเสมอกับมึนเช่นกลัดบัก 2-2 สตุตการ์ดชนะไบเยิร์นมิวนิกไป 3-1 ดอร์ทมุนด์เอาชนะเอาส์บวกไป 5-1 โคโลนเสมอกับไฟบวก 0-0 ขณะที่คืนวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม 2567 อูนิโอนเบอร์ลินแพ้โบคุม 3-4 แฟรงก์เฟิร์ตแพ้เลเวอร์คูเซ่น 1-5 ไฮเดนไฮม์เสมอกับไมน์ 05 1-1 สถานการณ์ตารางคะแนนล่าสุดนะคะในสัปดาห์ที่ 32 สำหรับบุนเดสลีกาเยอรมันไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยยังคงรักษาสถิติไร้พ่ายเอาไว้ได้นะคะ 32 นัดชนะ 26 และเสมอ 6 ค่ะ แล้วก็คว้าแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้มีอยู่ 84 แต้ม ไบเยิร์นมิวนิกอันดับที่ 2 ของตารางค่ะ 32 นัดชนะ 22 เสมอ 3 แพ้ 7 มี 69 แต้มค่ะขณะที่อันดับที่ 3 สตุตการ์ดนะคะ 32 นัดมี 67 แต้ม แอร์เบไลซิกอันดับที่ 4 นะคะมี 63 แต้ม บูรุเซียดอร์ทมุนด์อันดับที่ 5 60 แต้ม ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอันดับที่ 6 ค่ะ 45 แต้ม อันดับ 7 ไฟบวก 41 แต้ม อันดับ 8 โฮฟเฟนไฮม์นะคะมี 40 แต้ม อันดับ 9 ออสบวกมี 39 แต้มอันดับที่ 10 ไฮเดนไฮม์ค่ะมี 38 แต้ม อันดับที่ 11 เวเดอร์เบรเมนนะคะมี 38 แต้มเท่ากัน อันดับที่ 12 วอล์ฟบวกค่ะมี 37 แต้ม อันดับ 13 บรูเซียมึนเช่นกลัดบักมี 33 แต้ม อันดับ 14 โบคุมค่ะ 33 แต้ม อันดับที่ 15 อูนิโอนเบอร์ลิน 30 แต้มนะคะ อันดับที่ 16 ไมล์29 แต้ม อันดับ 17 โคโลน 24 แต้ม และอันดับ 18 ดาร์มสตัดมี 17 แต้ม ไปดูตำแหน่งดาวซัลโวบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล 2023 ถึง 2024 สัปดาห์ที่ 32 กันค่ะ แฮร์รี่เคนจากบาเยิร์นมิวนิกนะคะ ยิงไปถึง 36 ประตูแล้วล่ะค่ะณเวลานี้ ส่วนแซอูกีราซีจากสตุตการ์ดยิงไป 25 ประตู โลอิสโอเปนได้ยิงไป 24 ประตู เดนิสอุนดาฟจากสตุตการ์ดนะคะยิงไป 18 ประตู และเอมิดินเดมิโรวิชจากเอาส์บวกยิงไป 15 ประตูค่ะทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ